นี่มาอีกแล้วครับกับคันสไลด์ราคาไม่เกินสามร้อยบาทยังไม่ได้แกะเลยกะว่าจะมาแกะให้คนดูดูนะคือผม ลืมไปแล้วว่ากูสั่งคันอะไรมาก่อนสั่งไปเยอะมากเลยไอ้คันสไลด์แบบราคาไม่เกินสามร้อยอ่ะก่อนสั่งไปเยอะมากเลยจำไม่ได้เลยกูยังไม่รู้เลยว่าอันนี้มันคืออันไหนโอ้ยเยอะจัดเดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะไปพร้อมๆกันเดี๋ยวมันก็นึกออกเองแหละมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาครับ ชวบนี่คันนี้มีบับเบิ้ลห่อมาให้ด้วยเอ้ย เฮ้ยมาแถมตะขอมาให้ด้วยทุกคนไอ้เชี่ยดูดิมันแถมตะขอกล่องหนึ่งมาให้ด้วยแถมมาให้ทำไม <laughs> ทำไมไม่แถมแบบเหยื่อปลอมมาให้เลยวะ
มึงถูกต้องที่สุด
เอาดิ ชึบเรามาดูของแถมกันเลยดีกว่าคันช่างแม่งครับของคุณภาพดีหรือเปล่า ชึบ ตะขอสีทองเบอร์สามถึงเบอร์สิบสอง บางแน่นอน ยังไงก็บางเฮ้ยแต่กล่องแม่งทำมาดีว่ะเฮ้ยกล่องแม่งดีว่ะเดี๋ยวกูเททิ้งแล้วไปใส่ตะขอผมเนี่ยเฮ้ย ตะขอไม่บางเว้ยอันนี้เบอร์เล็กแล้วนะ ตะขอหนาเลยอะเอ้ยอันอันอันแจ๋วอันแจ๋วอันนี้ชอบอันนี้ชอบอาจจะชอบมากกว่าคันสไลด์อีกนะ ไอ้เหี้ยกูมีกรรไกรทำไมกูไม่ใช้วะ ถือว่าทำเหี้ยอะไร ชึบอ่าข้อมูลตัวแรกหลุดมาแล้วครับยาวเมตรแปดสิบ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่ว่าซองดีนะซองโอเคเลยอ่ะไม่ใช่ซองแบบซองขี้ไก่ที่แม่งแบบบางๆแบบใช้สองสามครั้งมันก็ขาดอ่ะแต่นี้แม่งทนเว้ยซองเนี้ยทนชึบอันนี้กูไม่ได้ดูหน้าตาเลยนะไม่รู้เรื่องเลยนะมาลุ้นพร้อมกันครับทุกคนมันมี อุ้ย อุ้ย ขาโผล่สีม่วงครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อนกูสั่งเหี้ยอะไรไปมาแล้ว โซกายยีแรงชวาบ เฮ้ย เอากูจำได้แล้วกูสั่งไอ้เหี้ยนี่ไหมเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับ กูจำได้แล้วครับว่ากูสั่งอะไรไป <laughs> คันสีม่วงนะเวทจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกันนะมันมันน่าจะมีบอกเดี๋ยวขอลองกลางก่อนนะ มีตัวครอบไกด์มาให้อย่างดีครับเฮ้ยแต่ว่าไกด์ดีว่ะ ไม่ใช่ไกด์สีดำๆอ่ะ ดูดิ ไกด์แบบนี้ดีเว้ย ไกด์ดีครับโอ้โหเฮียเปิดมาก็คะแนนดีเลย ชึบ มีมี weight ไหม ไม่เห็นมี weight เขียนแล้ววะ weight เฮียอะไรของมึงวะเนี่ย อาจจะซ่อนอยู่อีกอันนึงโอเคครับแม่งไม่มี weight เขียนครับลองกลางดูนะแต่น่าจะแข็งอ่ะผมว่า weight แข็งเว้ยเอาเฮียละเอาเฮียละแม่งกลางไม่ได้ <coughs> เฮ้ยเชิบ เอา เอ้ยได้อยู่ เฮ้ยเบาเว้ยใช้ได้เลยวะเฮ้ยเบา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 ใช้ได้เลยเบากำลังดีครับทุกคนไม่หนักไม่หนักผมว่า weight มันประมาณ ประมาณนะประมาณนะประมาณแปดขีดสิบเจ็ดอะ แปดขีดสิบเจ็ดประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเลยอะ อาจจะแข็งกว่านิดนึงนะดีครับดูดิไกด์ไกด์เล็กนะถ้าเป็นคันลักษณะอย่างนี้ไกด์แม่งจะแบบไกด์ spinning ไงเหี้ยทุกคนให้ไกด์เล็กมาเลยเว้ย ราคาโอเคครับแต่ว่าชอบอย่างหนึ่งครับชอบสีม่วง <laughs> สีม่วงสวยมากดูดิสีม่วงยังสวยเลยอ่ะเอ้ยแต่ว่าคันแม่งเบามากเลยว่ะเอ้ยเบาว่ะเบาเบาเบาอันนี้เบาจริงเบาจริง เบาเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีว่ะไอ้ควงได้เลยเนี่ยกูควงได้เลยเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> เบาแบบกูควงได้เลยเนี่ย <laughs> เนี่ย เฮ้ย เบาจัดทุกคนหน้าตาแม่งดูแบบไม่น่าเบาอ่ะแต่แม่งเสือกเบาเขาบ้องเบอเริ่มเลยดูดิบ้องอย่างเงี้ยเลยอ่ะผมว่าน่าจะดีอยู่นะเดี๋ยวเราขอลองก่อนมันจะมันทำไมมันดูแบบมันจะดูแบบเปาะๆนิดนึงว่ะทุกคนแต่ว่าโอเคเดี๋ยวลองดูกันสีม่วงๆแบบนี้ต้องจับคู่กับรอกอาบู นี่ครับ คุมโทนสีม่วงที่ผมสั่งมาเพราะว่ามันเป็นสีม่วงนี่แหละดูสิ เฮีย ไง เข้าปะ สวยปะ เฮ้ยโคตรสวยอ่ะดูดิเข้าเลยอ่ะเฮียแม่งเท่เลยว่ะเฮีย มันเท่เองว่ะ ดูดิโคตรสวยอ่ะดูดิ เนี่ยอ่ะ มุมนี้มั่งอ่ะมุมนี้ เป็นไง เฮียโคตรเท่อ่ะสีม่วงสีม่วงแบบม่วงจัดอ่ะโอเคเรามาลองต่อกันเลยดีกว่าส่วนเหยื่อที่เล่นวันนี้ก็กบยางครับ เป็น เอ่อ มังกรจิ๋วแล้วกันวันนี้เล่นมังกรจิ๋ว สี อะไรดี สีม่วงอ่ะกี่เซนวะสามเซน <laughs> ลืมลืมโทษทีครับไม่ได้เล่นนานสามเซนครับประมาณห้ากรัมวันนี้ผมตื่นสายหน่อยนะ นี่นอนเพลินไปเลยธรรมดาผมจะออกแบบตั้งแต่เช้ามืดอะวันนี้ออกประมาณ เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งมั้งดูแดดดิ แดกแน่นอนอุ้ยลืมไปเลยดูดิโคตรเข้าอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ เข้ากันจัดดูดิเหยื่อก็ม่วงครับคันก็ม่วง <laughs> ไม่ม่วงยันไฟแช็กเลยจัด <laughs> โอ้ว่าวันนี้ผมมีลุ้นว่ะวันนี้ผมมาสำรวจหมายนะปกติเอ่อผมตีหนอนยางผมจะตีฝั่งนู้นฝั่งนี้ ผมมารอบที่แล้วเว้ยผมมาสำรวจอ่ะผมขี่ผ่านเฮียแม่งโคตรสวยเลย ก็เลย เอาวะ เดี๋ยวมาลองอีกสักครั้งหนึ่งผมกะว่าจะไม่มาแล้วนะเพราะว่าตรงนี้คนตกปลาแม่งเยอะมากเลยเยอะจัดเลยอ่ะคนตกมาคนหว่านแหอะไรเต็มไปหมดเลยก็ก็เลยบอกว่าขี้เกียจตกแถวนี้แล้วไม่อยากมาตกแถวนี้แล้ว แบบคนแม่งเยอะเกิน ปลาแม่งไม่ค่อยมีด้วยปลาแบบปลาแม่งหายไปเลยอ่ะก็เลยลองมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้แม่งไม่มีคนตกปลาเลยครับบ้านคนก็ไม่ค่อยมีเงียบก็เงียบ เนี่ยกูกูเจอแต่หมาเนี่ยกูเจอตัวเดียวเองเนี่ยกูมาตั้งนานแล้วเนี่ย โอเคลุยไม้แรกกัน หมานครับเชื่อผมหมาแน่นอนเดี๋ยวลองไม้แรกดิ อุ้ยกูตีที่หลังกูเนี่ยตัวนี้แม่งเสียงเคาะใบหลิวโคตรดัง แบบแกะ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 อะนี่ตัวเล็กนะเนี่ย ทำไมมันตีไม่ค่อยออกวะ อืมเอา สายแม่งจะหมดไอ้เหี้ยสายเลยแค่เนี้ยกูเจอข้อเสียอย่างหนึ่งแล้วแม่งส่งเหยื่อได้ไม่ค่อยดีทุกคน ส่งเหยื่อได้กากจัดเลยอ่ะมันคันมันแบบ ตื้อๆอ่ะไม่รู้ดีบอกไม่ถูกว่ะ แต่ว่าเหยื่อผมอาจจะแบบเล่นเบาไปไว้ทุกคน ต้องประมาณสักหกกรัมอ่ะผมว่ากำลังดี น่าจะส่งได้แหละ อันนี้มันห้ากรัมผมว่ามันแบบ ส่งยากอ่ะมันมันส่งยากมากเลยอ่ะ ตียากด้วย มันไม่ smooth เลยอ่ะ อือหือ อือหือดูดิ โอ้ยดูดิใครลงวะเนี่ย <laughs> กูตีอย่างนั้นน่ะดูดิแม่งตีแบบไม่ค่อยพุ่งเลยวะ เดี๋ยว เนี่ยกูทำไมกูตีแบบนั้นวะ อืมลูกปลาแม่งเต็มเลยเว้ย ทำไมกูตีอย่างนั้นวะ อืม มันส่งเหยื่อไม่ค่อย smooth เลยว่ะ มันมันส่งเหยื่อไม่ค่อย smooth วะ โอ้ย ลูกปลาบานเลย ไม่มีแน่เลยว่ะ ฮึบ เดี๋ยวไปตรงนู้นเนี่ย เดี๋ยวขยับกันครับทุกคนเฮ้ย อะไรอะ ตรงใครอะ <laughs> เผื่อได้แบบได้ลุ้นได้ลุ้นเผื่อมีอะไรได้ลุ้น ฮอฮอเอ้าหมดแล้ว เอ้า กูหยิบผิดม้วนเหรอวะแล้วแล้ว แล้ว แล้วแล้วกูจะตกยังไงเนี่ยเฮีย <laughs> แล้วกูจะตกยังไงเนี่ยเฮียสายแม่งเหลือแค่นี้ไอ้เฮีย โอ้ยเย็ดโคกโอเค กลับบ้าน ผมจำไม่ได้ว่าคลิปนี้ผมถ่ายไว้นานแค่ไหนนะผมหยุดถ่ายไปนานมากคลิปนี้กับคันสไลด์สีม่วงนี่กูลืมไปเลยเนี่ยว่ายังรีวิวไม่จบอ่ะ <laughs> แต่ว่าวันนี้จบแน่นอนครับวันนี้ได้ปลาแน่นอนมั่นใจมั่นใจถ้าถามว่าคันสไลด์อยู่ไหนดูด้านหลังผม เยี่ยมเป็นไง เป็นไง ดูดูครับ ดูคันสไลด์ผมพกสะดวกจัดไม่ต้องกางครับหนีบกระเป๋าแล้วขี่บึ้นๆมาเลยไอ้ยะนี่แหละครับข้อดีของคันสไลด์โอเควันนี้มาลุยกันเดี๋ยววันนี้เราพูดแบบตรงๆเลยเดี๋ยวจัดไปกันกับหมาย นี่ น้ำเน่า <laughs> ไอ้เหี้ยมาทำคลิปทั้งทีมาตกที่หมายดีๆไม่ได้ตกหมายน้ำเน่าเฉยโอเคแต่ว่ามันมีตัวนะกัดดีด้วยนะพกสะดวกจัดนี่ครับข้อดีของคันสไลด์เอาเหี้ยแกะไงวะเนี่ยม่วงม่วงครับวันนี้มาโทนม่วง ม่วงทองครับวันนี้คันกับลอกโคตรขึ้นกล้องอ่ะ ขึ้นกล้องไหม อันนี้ใช้เหยื่อนี่นะวันนี้เป็นไม่เอากบยางแล้วกูเอานี่ดีกว่าเท็กซัสเล็กครับเหยื่อที่คุ้นเคยนี่เขาเพิ่งออกมาใหม่ กูหยอกกูหยอกไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นเหยื่อสไปซ์ที่มันขาดนะผมก็เลยตัดเป็นสองสีแล้วก็เอามาต่อกันลองกลางกันครับ เออ นี่ไป ไป ชึบ เรียบร้อย รวดเร็วไม่ต้องทำเพี้ยอะไรทั้งนั้นไปจัดไป เดี๋ยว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 กูมาจอดเหี้ยตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยป้าป้า รอบที่แล้วมันมีปัญหาไอ้นี่ไว้ทุกคนแม่งตีไม่ค่อยออก เบาอ่ะรอบที่แล้วผมใช้ไอ้นี่กบยางกบยางมังกรห้ากรัมนะ ห้ากรัมไม่ตีไม่ออกเว้ย งงมากเลย คือสัมผัสที่ผม ลองใช้ดูนะ หนึ่งคือมันส่งเหยื่อไม่ดี คันมันจะแบบประมาณแบบแข็งแข็งอ่ะ แข็งแข็งแบบตื้อๆอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะมันก็อาจจะไม่เชิงว่าไม่ดีนะอาจจะแบบไม่ถูกใจผมเฉยๆก็ได้คนอื่นอาจจะใช้ดีนะคนอื่นแบบใช้แล้วแบบเข้ามืออย่างเงี้ยสำหรับผมคือคันมันตื้อๆนะ อุ้ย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 ตื้อนะอุ้ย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  ไอ้เหี้ย กล้องเปิดอยู่ด้วยไอ้เหี้ยหนึ่งคือเหยื่อห้ากรัมแม่งตีไม่ออก ไอ้ฟองฟองฟองมันชอบกินจังหวะเผลอครับทุกคนเชื่อผมป่ะ หนึ่งคือนี่อะห้ากรัมแม่งตีไม่ออกเว้ยทุกคน ตัวไม่ใหญ่อะตัวนี้เดียวเอง คือห้ากรัมกูพูดห้ากรัมสามรอบตั้งแต่ห้ากรัมคือแม่งตีไม่ออกทุกคนเหยื่อที่ผมใช้อันนี้จะเป็นหกกรัมนะหกกรัมหกกรัมนี่พอตีได้นะ ต้องประมาณสักหกกรัมอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยตีออกเว้ยแต่ว่าก็ยังตีไม่ไกลอยู่นะคันมันตื้อๆอ่ะหรือว่าผมเลือกคันสั้นไปวะอันนี้เมตรแปดสิบแต่เดี๋ยวพูดไปแล้วผมสรุปไปให้ฟังแล้วกันนะก็สำหรับเรื่องน้ำหนักนะ ถ้าไม่นับเรื่องของตีไม่ค่อยออกนะคันมันจะแข็งๆหน่อยน้ำหนักคือเบาเบาเลยอะ เบาโอเคเลยอะไม่แต่ไม่ได้เบามากนะก็ถือไม่ปวดมือแล้วกันนะเออ ถือทั้งวันไม่ปวดมือก็พูดอย่างนี้เลยอะแล้วก็ ความแข็งแรงนะความแข็งแรงผมว่าไม่ดูกิ๊กก๊อกไงก็ไม่รู้มันดูแบบกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกไงก็ไม่รู้จริงๆมันข้างในมันจะแบบบ้องมันจะตันๆไว้ทุกคนนะ ข้างในมันจะแบบกลงๆโบๆเนี่ยบ้องมันเริ่มเลยนะดูดิ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนี่เวลาเราพับเก็บใช่ไหมเนี่ยมันชอบติดเว้ยเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยพอใส่ปุ๊บเราใส่แน่นใช่ไหมแม่งดึงไม่ออกต้องออกแรงดึงหรือไม่ก็ใส่หลวมๆอ่ะเออเราอย่าอย่าไปใส่แน่นนะแม่งแกะไม่ออกนะทุกคน ส่วนความแข็งแรง ไม่แน่ใจครับ ยังไม่เคยโดนปลา <laughs> พูดไม่ได้เฮีย เฮ้ยส่วนส่วนความเหนียวของคันยังพูดไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่เคยโดนปลา <laughs> แล้วก็เซนนะเซนก็โอเคครับทุกคน ปลากัดรู้เรื่องแล้วกันนะแต่ว่ามันจะติดปัญหาเรื่องของ นี่ครับ ส่งเหยื่อไม่ค่อยไกลกูละปวดหัวจริงๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าปลายมันค่อนข้างแข็งนะ ปลายที่ผมใช้เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นปลายแบบปลายแบบ ดื้อๆปลายดื้อๆปลายมันอ่อนๆไงมันอาจจะไม่ใช่สไตล์ผมไงพอผมใช้ปุ๊บ เราจับจังหวะไม่ถูกไงมันเลยตีไม่ค่อยออก แต่ว่าตีไปเรื่อยๆอาจจะดีก็ได้นะอาจจะดีขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ก็ยังไม่ใช่สไตล์อยู่ดีสรุปเลยแล้วกันนะ ให้คะแนนนะ เอ่อเต็มสิบนะเอาไปเลย หกจุดห้า แล้วกัน เออส่วนเรื่องความสวย <laughs> เอาไปเก้า ดีที่แม่งเป็นสีม่วงนะไอ้เหี้ยถ้าแม่งเป็นสีอย่างอื่นนะกูให้น้อยกว่านี้อีกไอ้สัตว์ <laughs> อันนี้มันเข้ากับรอกของผมไงก็เลย ซื้อมารีวิวดูครับแต่ก็เท่านั้นแหละ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็คงจะต้อง เก็บนอนกล่องยาวๆครับมีดีแค่ พกไปตีไกลๆแค่นั้นแหละ เออ พกไปตีไกลๆแต่ว่าเวลาหดแม่งก็ยังยาวอยู่ดีไอ้สัตว์ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหดทำไม <laughs> แล้วแต่เลือกใช้ครับทุกคนพูดเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเผื่อมันแดก เนี่ยมันส่งเด็กแค่นี้จริงๆนะทุกคน เดี๋ยวหรือหรือกูปรับแน่นไปวะ โอเค หมุนเปลี่ยนชีวิตไอ้สัตว์กูรู้แล้วคันมันเหมือนอะไรรู้ป่ะทุกคน เฮ้ย อะไรอะเหี้ยน่ากลัวว่ะสัตว์คันมันเหมือนอะไรวะ คันมันเหมือนแบบคันที่มันหักอะคันปลายหักแล้วเราก็ตัดปลายออกแล้วเอามาตีอะประมาณเออประมาณนั้นเลย <laughs> คันแบบนั้นเลยเออคันประมาณนั้นอะใช่เลยทุกคนพยายามหาคำไว้ว่ามันประมาณไหนเหี้ยคันมันเหมือนคันมันปลายมันหักแล้วเราก็ตัดปลายมันทิ้งแล้วมันก็จะแบบ แข็งๆหน่อยแล้วก็เอามาตีเหยื่อปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นเลยทุกคน <laughs> แบบนั้นเลยเฮียใช่เลย กูรู้แล้วไม่เหมือนอะไรโอเคไปขอเฮียพอแล้ว อย่าพยายามนะมันไม่มีปลา อันนี้ผมปิดเบรกเกือบสุดเลยนะเบรกแบบตกปลาชะโดอะไม่ปรับแล้วดูกันว่ามันจะหักหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่ควรทำนะครับ เราควรที่จะเปิดเบรกหน่อยนะครับเล่นคันสไลด์อะไรแบบนี้ คันมันสไลด์อยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยแบบแข็งแรงเท่าไหร่แล้วนะยิ่งด้วยราคาไม่ถูกซะด้วย ก็ safe safe คันหน่อยนะ ถ้ามันเล่นดีๆมันอืมเห็นนะจ๊ะ เห็นนะจ๊ะมันกัดลูกปลาเว้ยฝั่งโน้นมันกัดลูกปลาทุกคน แรงด้วย อ้าวเหี้ยตีไปไหนวะ <laughs> มันไม่แม่นนะทุกคนอันนี้กูไม่ได้อ้างนะมันไม่แม่นจริง เอียงขวาหน่อยเพื่อนเอียงขวาหน่อยมันอยู่ตรงขวา ไอ้เหี้ยความแม่นยำแม่งต่ำจัดถึงแล้วครับหมายอ้าย โอ้มาเนี่ยตั้งนานกูคนตีโคตรเยอะเลยเหี้ยเขาตีไปแล้วแน่เลยเนี่ย โอ้ แต่ผมว่ามั่นใจว่า ตรงนี้แม่งมีแต่ตรงเนี้ยมีแน่นอนอะ เมื่อก่อนแม่งเต็มเลยอะ นี่เรียบร้อยครับ เอาติดสัตว์ ไอ้เหี้ย เออเลยเหี้ยไม่รู้ว่ามันตึกตึกอ่ะอ๋อนี่มันมีไม้อยู่เหี้ย เฮ้ยกูก็เออเลยสัตว์ เรียบร้อยครับ ก็ตีไปแล้วแน่เลยตรงเนี้ย เงียบเลยวะ แหม่แล้วเช้าๆนี่บรรยากาศโคตรดีอะทุกคนวันนี้แดดแม่งไม่ร้อนเว้ยเป็นไรก็ไม่รู้อะ บรรยากาศโคตรดีโคตรน่าตีชะโด <laughs> วันนี้ปลาช่อนแม่งไม่มีแบบในหัวผมเลยอะ แวกแล้วครับโหตรงนี้แม่งมีลุ้นว่ะตรงเนี้ยโคตรน่ามีลุ้นอะแต่น้ำมันดำยังวะ <laughs> เดี๋ยวแต่ทำไมน้ำมันดำยังวะ น้ำโคตรเน่าเลยเฮีย ผมมองไม่พลาดเลยตรงเนี้ย อืมอะไรวะกัดปะวะ ไม่ได้กัดไม่ได้กัด เราอย่าออกตัวแรง เดี๋ยวมันเป็นเหมือนรอบที่แล้วนี่เรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ได้กัดไม่ได้กัด เส้นคันมัน ก็ก็รู้แหละว่ามันมีอะไรอะแต่ว่ามันมันก็กึ่งกึ่งนิดนึงอะ <laughs> เริ่มไม่ดีแล้วสัตว์เริ่มไม่ดีเริ่มไม่ดี อืมนี่กลับแล้วนี่หว่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แข็งแข็งแล้วก็ เก๋เข้าช่วงสุดท้ายแล้วครับปลายังไม่แดกกูเลยครับไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยไปแล้ว อุ้ยพลาด ขาดแล้ววะ เอ้า โอเคครับทุกคน คลิปนี้คาดว่าน่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ กูแห้ว คลิปนี้กูแห้วสองรอบติดไอสัตว์หรือจะเชื่อนานๆผมจะแห้วแล้วเนี่ยเหนื่อยว่ะวันนี้โคตรเหนื่อยเลยเหงื่อเต็มตัวเลยเนี่ยผมจะไม่ใช้อีกแล้วครับเดี๋ยวจะเก็บเข้ากระเป๋าเข้าเก๊ะไปตลอดกาลเดี๋ยวเอาให้ไอ้จิ๊บใช้แล้วกันนะ ไม่ไหวแล้วแม่งตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคแต่ก็ใช้ได้แหละแต่ว่าวันนี้ฝีมือผมแม่งไม่ได้อยากตอนแรก คืออยากดู action คันไงปลาก็ไม่มีเฮียกัดก็น้อยกูตีมาเป็นชั่วโมงแล้วนะกัดแม่งสองสามทีไอ้สัตว์แล้วช็อตสุดท้าย มันขาดอีกแล้ว ตรงนี้ที่เดิม อุ้ยนี่อ่ะ อุ้ยขาด
Not good.
แม่งขาดอีกแล้วเย้ยอาถรรพ์นะวะ ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวได้ว่ะขาดเลยอ่ะขาดแบบขาดได้ไงวะ เชี่ยเป็นตรงนี้ตลอดเลยตรงนี้แม่งขาดสองรอบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอาถรรพ์ปะวะ โอเคเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีน้ำแดงวะใช่ปะวะ <laughs> อาถรรพ์น้ำแดงดวงซวยยังวะโอเคครับทุกคนตอนแรกคิดว่าคันมันน่าจะแบบเซนส์ดีนะเซนส์แบบโอเคอะสรุปว่าดูไม่ค่อยรู้เรื่องทุกคนแม่งติดแม่งก็เหมือนปลากัดเลยครับปลากัดแม่งก็เหมือนติดเลยครับคือกูแยกไม่ออกเลยว่าไหนติดอันไหนกัดเอาไปตีกับยางแล้วกัน <laughs> ตีหนอนอาจจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ เออปลายมันแข็งไปหน่อยดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ โอเคคลิปนี้เท่านี้พอครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับน่าจะนะ เชี่ยไม่ได้แห้วนานแล้วว่ะใจตุ้มๆต่อมๆอย่างเงี้ยไม่รู้อะ